เอารถมาเก็บงาน ตรวจเช็คอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็พอดีผมยังไม่ได้ใส่กันแข้ง ก็เดี๋ยวให้พี่ปูช่วยใส่ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตรวจเรื่องน็อตด้วยนะครับเรื่องน็อตทริปนี้ไปกลับเชียงใหม่ เก้าพัน โล ก็มีเรื่องแหวน แหวนเช็คล้นนะครับของเดิมมันมีรอยรอยรอยซึมอยู่ผมเลยไปเบิกโตโยต้ามานะครับแหวนเช็คล้นนะครับ อ่า อ่าสวัสดีช่างอางครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้ เฮ้ยผมไม่ได้เร่งนะคุณช่างอางอันนี้ก็ทำไปดิ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วไม่มีอะไรหรอกครับรออะไร
ทำสองคันพร้อมกันน่ะ ทำไมคุณไม่มีสิบมือ
อยากให้มีเหมือนกันนะครับ
เออบอกชาติหน้าจะมีสิบมือหรือสิบอันดิอ่า
สิบอันดีกว่า
อ่านี่นะครับโอ้โหสภาพนี่ครับน่าจะเป็นขี้วัวหรืออะไรไม่รู้นะครับ อ่าสภาพยัง ท่านอยู่เลยนะครับ ผมไม่ค่อยเก็บงานเท่าไหร่ จะเปลี่ยนแหวนนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตำแหน่งนะครับเดี๋ยวให้พี่ปูดูผมก็ไม่รู้ด้วยแหวนตัวไหน ต้องสตาร์ทด้วย
ไม่ใช่พี่เอานี่เข้ามาก่อน
อ่ะ อ่ะเข้าได้แล้วเนาะอ่ะช่างอังเนี่ยตอนนั้นที่เราเจอตรงนี้มีคราบซึมอยู่ช่างอังบอกว่าแหวนใช่ไหม น่าจะเป็นที่แหวนรูเช็คล้น
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วเวลาเปลี่ยนแหวนรูเช็คล้นเนี่ยจะต้องสตาร์ทเครื่องด้วยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่สตาร์ทเครื่องก็น้ำมันเกียร์มันจะท่วม
อ๋อ
ท่วมระดับของตัวเช็คล้นครับ
อ่า
จากนั้นถ้าเราปลดน็อตออกมามันก็จะไหลแต่ถ้าเราติดเครื่องอะ น้ำมันเกียร์มันก็จะอยู่ในระดับ
อ๋อมันก็มันก็ไปในระบบ
ใช่ใช่ครับ
ครับครับโอ้โหอย่างนี้ก็เท่ากับว่า เดี๋ยวก็อาจจะมีพักพักพักออกมานิดหน่อย
เออใช่ครับนิดหน่อย
แล้วแหวนตัวไหนผมไม่รู้นะพี่ปูนะ
ตัวเล็กครับ
อ๋อเพราะตอนนั้นเนี่ยพี่ปูก็แนะนำผมให้ไปเบิกแหวน อ่างน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเฟืองท้ายเพราะอะไรที่ใช้ใช้บ่อยๆอ่ะ
คุณอ่า
อ่าผมก็เบิกเบิกมา เบิกจนไม่รู้อ่ะลืม ไม่ได้เขียนไว้ มองไม่ออกมองไม่เป็นอ๋อโอเคอันนี้คือเช็คล้น
อันนี้เก็บไว้
อ่านี่เก็บไว้ก็คือเราเดี๋ยวเปลี่ยนตัว ตัวแหวนไปเลยทั้งน็อตทั้งแหวนเลย นะครับไหนๆก็นั่นละ
เอาจริงๆมันต้องเป็นหกเหลี่ยมนี่หว่านี่มันเบิกไหมบอกกองผิดนะนะก็ผมรู้
อ้าวตาย อ่าถูกรุ่นไหมประตู
ไม่ถูกกัน เป็นชุดน็อต
อ๋อ
เพราะนี่มันของตัวนี้
ไม่ผมก็ขายเป็นชุดน็อตคราวที่แล้วคงเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วอันนี้อันใหม่แสดงว่าแหวนเนี่ยแหละมันมันน่าจะมีปัญหามา
อืม
เพราะว่าผมเบิกเป็นชุดมา
อ๋อ ที่ก้นอ่าง
อ่ะเราก็จะเปลี่ยนเป็นแหวนมีคนถามอ่ะไอตอบ เอฟ ซี หน่อยเขาถามว่าใส่ยังไงครับเนี่ยอ่าเขาจะไปใส่เองมั้ง ขึ้นหรือลง
คือจริงๆเนี่ยมันจะมีหน้าหน้า
อ่า
หน้าหน้าหน้านูนกับหน้าเรียบนะ
หน้านูนนูน อ่า
ถ้าไม่รู้ดูจากน็อตที่เราถ่ายออกมาเนี่ยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
อ่า
ถ้าทำที่เราเนี่ย เห็นไหม มันจะใส่ด้านเดียวกันหมดคือด้านหนึ่งเขาจะเหมือนแค่ว่าหน้านูนเนี่ยต้องการให้มันยุบ
อ่า อ๋อ หน้านูน
เวลาที่เราอัดเข้าไป
เอาไปไว้ข้างใน
อ่ะลองดู
หน้านูน เอาไปไว้ข้างบนใช่ไหมฮะ
ใช่หน้าจุดใส่หน้าโน้ตตั้งอย่างเงี้ย
อ่า
หน้านูนตั้งขึ้นมา
อ่า อ่า โอเค โอเค อ่า
บอกก่อนเก็บไว้
แล้วน็อตเดิมก็ อ่ายังใช้อยู่ใช้ได้ดีอยู่นะครับ
ใช้ได้ดีอยู่ ครับ
เดี๋ยวพ่นพ่นสเปรย์ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ดับเครื่องเนาะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนก็ได้ไหม
ได้ครับ
อ่า จะได้ มีเวลาพอที่จะละเมียดละไมดู เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปดับก็ได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ <laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ <laughs>
ที่เอาลูกสูบมาหกลูก
คือเวลาผมมาเก็บงานหรือตรวจงานเนี่ยนะครับ ก่อนเดินทางเนี่ยอะไรที่มันเป็นคราบย้อยๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะเก็บงานเลยนะ ปัญหามันจะเล็กมันจะน้อย เราต้องรีบเก็บงานนะครับ มีอะไรคราบน้ำมันคราบมันน้ำมันเครื่องย้อยมันอาจจะเป็นสาเหตุของการบานปลายก็ได้นะครับ ใครจะบอกวิตกจริตก็ไม่เป็นไรนะครับ เราดูแลรถรถของเราตามสไตล์ของเรา นะ จะเดินทางอยู่มาลอมมาล่อแล้วนะครับ วันที่สี่นี่ครับ สี่ธันวาคมเนี่ยนะครับ สี่ถึงยี่สิบหก กี่วันไม่ลืมแล้วนะ ระหว่างที่ทำคันนี้นะครับ ก็ ข้างๆผมก็เป็นวีโก้แหมวีโก้คันนี้นี่ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ช่างมาเจอเรื่องเบรกนะครับ เบรก เบรกหาย เบรกหมด อันนี้ไปแก้เรื่องน้ำเข้าได้นะครับ อันนี้ก็ไปขัดได้นะครับ แต่ไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยผม แล้วก็พูดพูดพูดไปเรื่อยนะฮะ ตอนนี้ยางที่ผมจะใช้ในการลุยนะครับหิมะที่ทิเบตก็ไซส์เดิมนะครับ แม็กเดิม สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นมิชลิน แอล ที เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ Tri ตอนนี้ผมชอบตัวนี้อยู่เพราะว่าแก้มมันแข็งนะครับ แก้มมันแข็งของเดิมใช้โยโกฮาม่า โยโกฮาม่าแก้มมันนุ่มไปหน่อย แล้วผมบรรทุกเยอะ อ่า ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะช่างอ่างขอดู ย้อยเฟอะมีไหมอ่าเรามาดูด้วยสายตา ทอดพระเนตรดูกัน นะฮะ ช่างอ่างจะฉีดอะไรเมื่อกี้ อ่าผมก็ ดูนะครับ ชอบส่องดูนั่นดูนี่นะครับ ดูว่ามีคราบอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าคราบโคลนปล่อยมันนะฮะคราบโคลนปล่อยมัน ช่างอ่างนี้ยังมีรอยอยู่นะอ๋อไม่ไม่ซึมเปล่า
ไม่ซึมครับ
ไม่ซึมนะอ่า
อันนี้คือบกเปลี่ยนไปก็ไม่ได้ใช้ไงครับอันนี้พวกผมก็ฉีดล้างให้แล้วแต่ว่ามันจะมีติดติดนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่ามี เอฟ ซี เขาบอกอยากให้ช่างอังทำคลิปถอดอะไรนะไอไอไอ ไอตรงไหนที่มันลองมาตรงนี้นุ่มๆเหรอ อ่าใช่ป่ะชิ้นไหนวะเนี่ยชิ้นนี้ป่ะ
อ๋อ ไอ้ชิ้นเนี้ยเหรอครับ ไม่ชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้ครับ
อ๋อ เอฟ ซี เขาบอกอยากให้ถอด อ่าถอด เขาใส่มาเพื่ออะไรครับยางตรง
ซับเสียงครับ
ซับเสียงเนาะ
ครับ
อ่าแต่บางบางคนเขาก็บอกกลัวเป็นสนิมเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะผมยังไม่ได้ถอด
บกยังไม่เป็นหรอกครับเนี่ยดูจากอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้แบบ
อ่า
สนิมแบบกัดจนมันจะทะลุหรือแบบสนิมเยอะอะไรเงี้ยครับ
ครับอืม อ่ะโอเค ไม่มีรอยอะไรให้ ขุ่นเคือง อ่ะมีลูกค้ามาระหว่างที่มีลูกค้ามาผมก็ โม้ของผมไว้ก่อนนะมีอันหนึ่งที่ผมยังไม่ทำนะอันนี้นะ ก็คือตัวกรองนะครับตัวกรองตัวนี้ เดี๋ยวในอนาคตผมว่านะเดี๋ยวจะเจาะตรงนี้เลย นะครับหรือว่ายกลงง่ายกว่าวะ คิดไปคิดมาให้เหมือนรถเก๋งอ่ะมันสามารถเปิดจากแผ่นข้างบนนะแล้วก็ดูไอ้ตรงกรองหยาบตรงนี้ได้ นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องมีการ maintenance กรองหยาบเหมือนกัน อันนี้ที่เป็นเฟอร์นี่ผมอัดจาระบีนะครับอัดจาระบีเผา ตัวนี้ ไอ้ลูกเปลี่ยนเกียร์นะครับ ตัวนี้อย่าให้น้ำเข้าเลยนะครับนะตัวนี้ถ้าน้ำมันเข้าซีลมันเข้าเวลาไปล้างอัดฉีดเนี่ยต้องระวังนะครับมีเฮียท่านหนึ่งเขาไปอัดฉีดตรงนี้มาแล้วน้ำมันคงเข้าแถวๆนี้นะครับไอ้ลูกนี้หมื่นหนึ่งมีทอน นะเบิกศูนย์ นะน้ำมันเข้า ไอ้ตัวนี้แหละถ้าน้ำมันเข้าหรือมีปัญหาเนี่ยมันจะเตะ สอง เอส สี่ เอส สี่โลอาจจะไม่เข้าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกคราบจระบีผมที่อัดนะครับ อัดจระบีเผา ตรวจสอบดูไปเรื่อยๆก็มีอีกอันหนึ่งที่ผมยังไม่ทำและอยากทำก็คือไอ้รูหายใจตรงเกียร์อยู่ตรงเนี้ยนะมันไม่เหมือนฟอร์ดฟอร์ดมันต่อสายไปข้างบนเลย นะครับฟอร์ดมันต่อสายไปข้างบนเลย เวลาลุยน้ำแล้วถ้าเกิดใส่เกียร์ถอยแล้วเนี่ยน้ำมันจะมาท่วมหัวเกียร์ได้เสร็จเรียบร้อยมันอาจจะไปเข้าไอ้ตรง รูระบายไอซึ่งถ้ารูระบายไออนาคตมันเขาเรียกว่า มันเสื่อมเนี่ยมันอาจจะเข้าได้ เนี่ยครับเวลาดูแลรถนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อยต้องมาดูแลเรื่องจาระบีเผาหรือเปล่านะครับ นะน้ำเข้าหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้นะเราไม่รู้เลยพวกนี้แต่ว่าถ้ามันรัดอย่างเงี้ย มันก็โอเคอาจจะไม่เข้าแต่เราก็ไม่รู้อีกอะนะครับ อันนี้ต้องดูระยะถ้าเป็นไปได้ก็ต้องมีการ maintenance ตัวนี้ด้วยนะครับ ยางหุ้มเผา เป็นไปได้เบิกของศูนย์นะครับของแท้นะของแท้ อ่ามีอะไรอีก ตรวจเช็ค อันนี้เรื่องท่ออ่อนน้ำนี่ผมสั่งศูนย์ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอไล่เปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำผมสั่งไว้เรียบร้อยแล้วท่ออ่อนนี้สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ งบประมาณท่ออ่อนไล่ทั้งหมดโตโยต้าจิ๊บจิ๊บเนี่ยไม่รู้กี่เส้นนะพันเก้ากว่าเองไม่แพง ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะจัดการก็คือเรื่องแหนบนะครับผมอาจจะเสริมแหนบตอนนี้แหนบผมเนี่ยเจ็ดแผ่นนะครับ เวลาบรรทุกหนักๆรวมเป็นสามตันเนี่ยนะครับท้ายมันจะเสมอหน้าผมอยากให้หลังเนี่ยบรรทุกได้อีกนิดนึงนะครับ อาจจะอัปเกรดแหนบมันนี้ไอรอนแมนมันเขียนว่าแหนบประมาณ type B มั้งมันจะมี type ที่แบบ บรรทุกหนักได้กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ลูกเฟืองท้าย เฟืองท้ายนี่ผมต่อรูหายใจแล้วเมื่อก่อนนี้รูหายใจมีอยู่ตรงนี้เนาะ นะครับเตี้ยๆผมต่อสายระบายไอไปไว้ข้างบนตรงนู้นนะครับ อืมถ้าน้ำท่วมถังน้ำมันก็แปลว่า อ๋อเฮ้ยมัน วันหลังต่อขึ้นไปอีกนะครับถ้าท่วมถังน้ำมันก็แปลว่าอาจจะเข้าเฟืองท้ายได้ มาที่เดิมครับ ดับเบิลยู พี Oil พัด ใกล้บ้านผมนี่ติ๊กเกอร์ จี สาม หนึ่ง เจ็ด จี สาม หนึ่ง แปด เตรียมลุยครับ มาถึงตรงนี้ละโชว์ของหน่อยตอนนี้เป็น tow bar นะครับ tow bar ของไอรอนแมนนะครับมีหัวบอลด้วยแต่ผมใส่ตัวนี้เป็นหัวลากผมเลยเอาเชือกมาลากนะครับอันนี้เป็นเหล็ก กัดไอ้อลูมิเนียมกัดขึ้นรูปนะ อันนี้ผมฝังไฟไว้ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ฮะ เวลากลางคืนปล่อยไม่ได้ซิ่งนะ แต่หมายถึงว่าผมต้องการฉายไฟลงพื้นให้เห็นจริงๆเนี่ยนะครับรถยนต์เนี่ย ควรจะมีระบบไฟถ้าเป็นออฟโรดนะครับ ไฟใต้ไอ้พวกแถวๆเนี้ย นะครับเพื่อจะส่องล้อ เนี่ยฮะถ้าเป็น revo ผมมีนะครับเห็นเห็นเห็นผมติดตรงนี้ไหมใต้กระจกนี้ผมมีไฟส่องเวลาไปออฟโรดเนี่ยตอนนี้ผมต้องการไฟส่องตรงนี้แถวนี้เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะมาฝังแถวๆนี้ นะครับฝังแถวๆนี้เพื่อจะฉายลงพื้นเวลาดูล้อหลัง เวลามืดๆไม่ได้ซิ่งนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าซิ่งแล้วกวนโอย ทำเป็นเด็กแนว เปิดไฟโชว์ไม่ใช่ครับ เพื่อความปลอดภัย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด